หน่วยช้างแดงสายลับอังกฤษที่แอบกระโดดร่มลงมาทำภารกิจในไทย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็คือคนไทย แต่ต้องแอบลักลอบเข้ามาในไทย เพื่อหาข่าวต่างๆของทหารญี่ปุ่นในประเทศไทยอีกทีนึง ความมึนสับสนชวนงงนี้คืออะไร Valor Story EP 25 จะพาทุกท่านไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันครับ ย้อนกลับไปในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ที่เกิดเหตุการณ์ญี่ปุ่นเนี่ยบุกขึ้นฝั่งในประเทศไทยครั้งแรก ทำให้มีเด็กหนุ่มชาวจีนโพ้นทะเลในไทยหลายคนเนี่ยได้ตัดสินใจหนีพ่อหนีแม่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาสมัครเป็นทหารจีน เพราะไม่อยากเข้าร่วมกับญี่ปุ่น แล้วก็อยากไปปกป้องจีนที่กำลังโดนญี่ปุ่นลุกรานอยู่ด้วยนั่นเอง โดยสมัครมาเป็นนักเรียนทหารที่โรงเรียนนายร้อยหวังปูกันอย่างล้นหลาม รวมๆแล้วเนี่ยก็มีคนมาสมัครนับพันคนได้ คราวนี้โรงเรียนนายร้อยหวังปูเนี่ยเห็นคนสมัครเยอะเลยได้จัดตั้งกรมนักเรียนนายร้อยชาวจีนโพ้นทะเลขึ้นเป็นกรณีพิเศษให้เลย โดยนับเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นที่ 17 นั่นเอง ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยมีการเพิ่มวิชาการข่าวเข้าไปในการฝึกอีกด้วย แถมมีบางนายที่ได้รับเลือกให้ไปฝึกวิชาการข่าวเพิ่มเติมกับกองทัพอังกฤษด้วยนั่นเองครับ เพิ่มเติมครับ ประสิทธิ์รักประชาที่เวเลอร์เคยเล่าประวัติไว้ในคลิปก่อนๆเนี่ย ท่านเป็นนักเรียนนายร้อยหวังปูรุ่นที่ 14 ก็คือหนีพ่อหนีแม่มาเป็นทหารจีนก่อนเด็กเหล่านี้นั่นเอง 2 ปีผ่านไปในช่วงปลายปี 2486 กองบัญชาการฝ่ายสัมพันธมิตรอังกฤษที่ประจำอยู่ที่อินเดียเนี่ยได้ส่งคำขอให้กองทัพจีนจัดกำลังนายทหารที่เรียนจบวิชาการข่าวสัก 30 นาย มาทำงานเป็นสายลับให้อังกฤษหน่อย จะส่งไปเป็นสายลับในเอเชียอาคเนย์ทางจีนก็ได้ดีว่าเพื่อน จัดให้ตามคำขอเลยครับ ส่งเด็กหนุ่มชาวจีนโพ้นทะเลที่เพิ่งจบมาหมาดๆเนี่ยให้อังกฤษไปไหนๆก็ฝึกวิชาการข่าวกับอังกฤษแล้วก็ไปทำงานให้อังกฤษเลยแล้วกัน โดยนายทหารเหล่านี้เนี่ยได้รับการฝึกเพิ่มในวิชารบแบบกองโจร การกระโดดร่ม การรบในป่า การก่อวินาศกรรม และวิชาอื่นๆอีกมากมาย โดยมีครูฝึกเป็นทหารอังกฤษนั่นเอง เรียกว่าจะฝึกให้เป็นสายลับตัวฉกาจแบบเจมส์บอนด์เลยทีเดียว โดยอังกฤษเนี่ยได้ให้นามเรียกขานของทหารจีนที่มาเป็นสายลับเหล่านี้ว่าหน่วยช้างแดงนั่นเองครับ 25 มีนาคม 2487 สายลับชาวไทยเชื้อสายจีนจากหน่วยช้างแดง 5 นายเนี่ยได้รับภารกิจกระโดดร่มแทรกซึมลงมาที่ทิศใต้ของสถานีรถไฟวัดงิ้วราย ซึ่งนับว่าโชคร้ายครับ สายลับ 2 นายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่ลงพื้นทันที ก็ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเล่นซัดปืนกล ปืนเล็กยาวแล้วก็ปืนพกใส่สายลับไม่หยุดพักตั้งแต่ลอยอยู่กลางอากาศ สายลับอีก 2 นายเนี่ยก็โดนทหารญี่ปุ่นจับได้ตั้งแต่เท้าแตะพื้น เหลือเพียงสายลับอีก1นายสลัดร่มชูชีพแล้วก็สัมภาระที่ไม่จำเป็นทิ้งพร้อมวิ่งหนีไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของเสียงปืนทันที เขาวิ่งผ่านป่าและซุ่มอยู่ในพุ่มหญ้าข้างแม่น้ำนครชัยศรีจนรุ่งสางเนี่ยสายลับรู้แล้วว่าคงไม่มีคนมาตามหา จึงได้จ้างลุงที่ขับเรือหาปลาแถวนั้นเนี่ยไปส่งที่สถานีรถไฟเพื่อหวังจะนั่งรถไฟจากบ้านโป่งเข้ากรุงเทพเพื่อรวมกับกลุ่มเสรีไทยต่อไป พอถึงสถานีวัดงิ้วรายเขาเนี่ยก็กระโดดขึ้นฝั่งรีบวิ่งไปซื้อตั๋วพร้อมจะขึ้นรถไฟไม่ให้ทหารญี่ปุ่นคนไหนเห็นหน้าเด็ดขาดชานชาลาก็โคตรจะพลุกพล่านครับมีแต่ทหารญี่ปุ่นเดินเก๊กๆคอยตรวจตรา แต่ทหารญี่ปุ่นก็คงนึกไม่ถึงว่าสายลับคนนี้เนี่ยจะย้อนกลับมาอีก ชาวบ้านก็เริ่มพูดกันปากต่อปากว่า นี่มึง เมื่อคืนมีสายลับโดดลงมาด้วยแหละ โดดมา5แต่ว่าสู่ขีดไป2ค่ะส่วนอีก2เนี่ยถูกจับเหลือสายลับคนสุดท้ายคนเดียวอะแก สายลับคนนี้เนี่ยก็ร้อนรนเลยครับญี่ปุ่นรู้ไม่พอชาวบ้านก็เสือกรู้อีกชิบหายแหละเขาก็เลยหาทางตีเนียนเพื่อจะได้ไม่เป็นที่สังเกตก่อนที่เขาเนี่ยจะเหลือบไปเห็นแม่ลูกอ่อนคนนึงสายลับก็เลยหวานเจี๊ยบเลยฮะตีเนียนซื้อขนมเพื่อล่อให้เด็กเนี่ยวิ่งไปนั่งใกล้ๆให้เหมือนกับครอบครัวสุขสันต์พ่อแม่ลูกแล้วพอรถไฟมาเนี่ยสายลับก็อาสาขนสัมภาระขึ้นรถไฟให้จึงไม่ถูกทหารญี่ปุ่นแล้วก็ชาวบ้านสงสัยแล้วก็รอดพ้นมาได้จนถึงกรุงเทพครับสายลับเนี่ยรู้จักเส้นทางในกรุงเทพเป็นอย่างดีซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะว่าเขาเป็นคนกรุงเทพไงล่ะแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องระวังอยู่ดีเพราะอาจจะเจอกับคนที่รู้จักเข้ามาทักได้หลังจากร่ำลากับแม่ลูกอ่อนเสร็จเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าอยู่แถวนี้ได้ไม่นานจึงได้เรียกสำล้อไปส่งยังโรงหนังและตีตั๋วดูหนังยาวๆยันพลบค่ำเลยเพราะโรงหนังเนี่ยเป็นจุดซ่อนตัวที่โคตรดีอย่างน้อยก็ได้หยุดพักตั้งหลักแล้วก็วางแผนซะหน่อยเพราะถึงแม้เขาจะหนีจากทหารญี่ปุ่นมาได้แต่ตอนนี้เนี่ยในตัวเขามีทั้งเงินมีทั้งทองแล้วก็ปืนถ้าถูกค้นตัวเนี่ยยังไงก็ถูกจับแน่แล้วคืนนี้เนี่ยถ้าพักตามโรงแรมก็อาจถูกทหารญี่ปุ่นบุกมาขอค้นได้ตลอดเวลาพอหนังจบ3 ทุ่มกว่าๆเนี่ยสายลับมุ่งหน้าไปทางสำล้อแล้วก็ถามว่ามีซ่องที่ไหนบ้างครับพี่คนถีบได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รู้เลยว่าสายลับคนนี้เนี่ยคงว้าเหวสุดๆก็เลยโดดขึ้นสำล้อไปยังเป้าหมายอย่างรวดเร็วพอรถจอดเนี่ยสายลับเนี่ยก็เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่มีผู้หญิงให้เลือกสรรมากมายแต่เขาเนี่ยก็จงใจเลือกเด็กที่หน้าตาไม่สวยมากจะได้ไม่เป็นที่สังเกตหันไปบอกกับแม่เล้าว่าผมขอเหมาน้องทั้งคืนเลยนะครับไปโรงแรมข้างนอกครับจะได้จัดหนักยันฟ้าแจ้งเลยพอออกมาจากซ่องเนี่ยเขาก็เริ่มหลอกล่อเด็กสาวต่างๆนานาให้พาพี่เนี่ยไปพักที่บ้านน้องซิเดี๋ยวพี่เปลทุกวันเลยแบบหนูไม่ต้องไปทำงานทำการอีกเลยทั้งชีวิตนี้นะเด็กสาวก็ดีใจสิครับมีเสี่ยเลี้ยงแล้ววู้เลยพาสายลับกลับมาที่บ้านทันทีสายลับคนนี้เนี่ยก็เลยมีที่ซุกหัวนอนพร้อมได้เด็กมานอนกอดด้วย1คนแบบกรุบๆหลังจากนั้นก็หาทางติดต่อกับคุณสงวนตุลารักษ์ที่เป็นกลุ่มเสรีไทยก่อนที่จะไปรวมกลุ่มกับพรรคพวกได้สำเร็จแล้วก็ทำหน้าที่เป็นครูฝึกวิชาวางระเบิดให้กำลังพลแล้วก็ช่วยสนับสนุนสายลับคนอื่นๆในพื้นที่ด้วยนั่นเอง2 เดือนผ่านไปหลังจากล้มเหลวในการส่งสายลับ5นายเข้าพื้นที่ก็ได้มีการส่งสายลับมาอีก4นายเดินทางโดยเครื่องบินทะเลแล้วก็แฝงตัวเข้ามาในจังหวัดพังงาเครื่องบินเนี่ยลงจอดกลางทะเลห่างจากฝั่ง3 กิโลเมตรสายลับ4คนพร้อมสัมภาระเนี่ยลงแพยางจำนวน3ลำแล้วก็พายเข้าฝั่งในเวลาเที่ยงคืนแต่ว่าสายลับกลุ่มนี้เนี่ยก็โดนทหารญี่ปุ่นจับได้เหมือนกันครับเพราะดันซวยไปเจอกับชาวบ้านที่ชายฝั่งพอดีทำให้มีการปะทะกันจนเสียชีวิตไป2นายส่วนอีก2นายเนี่ยโดนจับได้แล้วก็เอาไปขังรวมกับพวกที่โดนจับเมื่อ2 เดือนก่อนนั่นแหละ จนเมื่อปลายปี 2487 สายลับเชื้อสายไทยกลุ่มสุดท้าย 3 นายเนี่ยกระโดดร่มลงในป่าจังหวัดอุตรดิตถ์โดยครั้งนี้เนี่ยทั้ง 3 คนปลอดภัยดีครับเพราะมีการส่งคนของเสรีไทยเนี่ยไปจัดกำลังไว้ในพื้นที่รับตัวนั่นเอง โดยสายลับกลุ่มนี้เนี่ยได้แฝงตัวมาในกรุงเทพพร้อมทั้งซื้อเรือแล้วก็สวมรอยเป็นพ่อค้าบังหน้าขายของต่างๆนานาตั้งแต่กรุงเทพยันอยุธยาเลยแต่จริงๆแล้วภายในเรือเนี่ยคือสถานีวิทยุเคลื่อนที่คอยรับข่าวสารจากศูนย์บัญชาการที่อินเดียนั่นเองทางญี่ปุ่นเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอหรอกครับเพราะใครจะไปคิดว่าพี่แกเนี่ยจะเอาเรือขายของเนี่ยมา modify เป็นตัวรับวิทยุเฉยเลยและนี่ก็คือเรื่องราวของสายลับอังกฤษที่เป็นคนไทยแฝงตัวมาในไทยแล้วก็ทำงานหาข่าวในประเทศไทยนั่นเองครับ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลกทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา 2 ซอย 23 หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ